สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Fun Run Ultra มาทำเรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องสนุกกันครับ วันนี้เป็นทริป วิ่งจากกรุงเทพไปยังอำเภอสวนผึ้ง เราจะไปจบกันที่จาคุกแคมป์ นะครับ ระยะทางรวมก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อย ไมล์นั่นเอง ก็จะมีรถ service ของทีมหมึกย่าง คอยดูแลเพื่อนๆนักวิ่งเป็นระยะระยะ นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบียร์ วันนี้เราจะไปสวนผึ้งจาคุกแคมป์กันนะครับ
สวัสดีครับ ใช่
วันนี้มีกี่คนครับ
น่าจะได้ร่วมๆร้อยครับ
เกือบร้อยคนรวม service ใช่ไหมครับ
รวมมาแล้วใช่
ครับ ทุก wave รวมกันแล้ว
ได้ร้อยคนครับ
ครับผม แล้วมีแผนยังไงครับ
ก็
แผนการเดินทางที่จะไปด้านสวนผึ้งกัน
ก็ <laughs> ก็แบ่งเริ่มต้นแบ่งเป็นสาม wave ครับ wave
ครับผม
wave แรก wave ช้า wave กลาง wave สองแล้วก็ wave เร็ว wave สามแบ่งกันไปครับตามจำนวนตามแล้วแต่ว่าเพื่อนจะไปทางไหนแล้วก็ วิ่งกันแปดร้อยสองร้อยไปตลอดทางครับ
แปดร้อยสองร้อยนะครับ
ใช่
ก็จะมีผู้นำ wave
ใช่แล้วก็เราก็จะไปเจอกัน
ของแต่ละเวฟ
ที่ ซี พี ใหญ่ที่แรกก็คือที่เจดีหัก
ครับ
แล้วก็ ไปเรื่อยๆอีกทีก็ ลงมาลงมาสวนผึ้ง
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ไปเจอที่แคมป์แบ่งมันแบ่งเป็นสามช่วงครับ
ปีนี้คาดว่านักวิ่งน่าจะเข้าจุด finish หลายคน
ก็จำนวนจำนวนมากกว่าปีแล้วก็ก็ควรจะต้องมีสักยี่สิบสามสิบขึ้นแหละ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันนะคะ
Bye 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 วิ่งดีๆ ดูแลตัวเองด้วยนะสองคนสองคนท้ายดูแลตัวเอง สู้สู้สู้
สวัสดีครับพี่ต่อนะครับอตอนซีซั่นหนึ่งพี่ต่อก็วิ่งด้วยกัน
ครับผม
นะครับพี่ต่อกะว่าจะวิ่งไปจนถึงไหนครับ
ไปแค่ปตทเจดีย์หักครับราชบุรีครับ แล้วก็จะกลับบ้านครับผม
โอเคครับผมเอาใจช่วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับผม ผมจะปิดท้ายให้นะครับพี่
เตรียมใจมาดีมากครับ ที่เหลือยังไม่รู้ฮะ ตามใจตัวเองเลยครับ
รู้ว่าไหวไม่ไหวตรงไหนค่อยว่ากัน
ใช่ ไปให้ถึง เต็มที่
โอเคสู้ครับ
เออมีเพื่อนร่วมทางสักอย่างเนี่ย
เป็นไงน้องศักดิ์เหนื่อยยัง
อ๋อรอบนี้กำลังวันนี้อากาศเป็นใจครับยังไม่ค่อยเหนื่อย
นะสบาย
เก็บอากาศ
<laughs> สบายสบายเนาะ
สบายสบาย ไม่หมายถึงว่าผูต้องผูอะไรเงี้ย
จะได้ไม่หล่นไป
ใช่ใช่
ข้าง
ข้างหนึ่งน่าจะได้
อุบิเหตุนิดหน่อยรองเท้าหลุด
วิ่งเร็วจัด
เดี๋ยวเราก็ไปต่อ
โอ้พี่อ้วนไม่
สุดยอดเลยนะถ้าสนามนี้พี่นกจบร้อยหกสิบโล
<laughs> ก็จะพยายามไปหนึ่ง half ก่อน ไปหนึ่ง full ก่อน แล้วค่อยๆต่อไปห้าสิบไปเจ็ดสิบ ให้เข้าไปไปก่อน
ยัง ครึ่งทางลองใช้ผ้าใบไปก่อน
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอครึ่งทางดูเราก็จะคงคงจะเปลี่ยนเป็นแต่ที่หมอ
เป็นกับ ต้องสลับเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับที่นักวิ่ง หยุดพัก เพื่อเติมน้ำดื่มเกลือแร่กันนะครับ เป็นเซเว่น ทวีวัฒนา เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันนะครับ กมนี้ก็เป็นกมที่ เจ็ด
อันนี้ช่วงวิบากครับช่วงวิบาก ถนนตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเลน ห้าเลนน่ะห้าเลนเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไง
ไม่เห็นว่าพี่โบมาแต่ไม่เจอ
ที่ไปครบไหม ครบครับ <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งไม่ไม่สนใครเลยนะ อ๋อกลัวโดนทิ้งใช่ไหม ไม่ต้องกลัวระดับนี้แล้ว เอ้ย พี่ปายจะไปลงสองร้อยโลเมื่อไหร่นะ
เดือนตุลาค่ะสองร้อยห้า
โอ้พี่ลงลงไว้ยาวเลยเนาะ ไม่กลัวโดนเทเลยเนาะ
เอ้ยไม่กลัวค่ะ
ไงบ้างทุกคนปกติวิ่งที่นู่นเนี่ยต่างจังหวัดวิ่งแปดร้อยทับสองร้อยกันไหม
ไม่ครับ
วิ่งยังไงวิ่งรวดเดียว
วิ่งรถเดียวครับ
อ๋อรวดเดียวตามแรงแต่คนแต่ก็คุมกันไปหรือไงฮะ
ก็คุมกันไปครับ
วิ่งรวดเดียวพอผ่อนก็ผ่อน
ใช่ครับ
ผ่อนเหมือนกัน
ไปในเพจสบายของตัวเองครับที่เหลือก็ ค่อยๆไล่กันมาเหมือนเดิม
อ๋อไม่ไม่ได้วิ่งแปดร้อยทับสองร้อย
ไม่ครับ
ลองดูลองดู
ลองดู
แต่ว่า
สนุกดีครับ
มันก็ มันเอาไปใช้ได้เป็นช่วงๆก็ได้บางคนไม่ได้วิ่งแบบนี้ตลอดระยะทาง เราไปวิ่งแข่งในสนามจริงเนี่ย มันก็จะใช้ได้ในช่วงท้ายที่ว่าช่วงแรกอาจจะวิ่งต่อเนื่องได้ตามเพจใครเพจมันแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ย
ต้องใช้วิธีนี้ครับ
แปดร้อยทับสองร้อยมันไม่สำหรับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ครับ เขาใหญ่ร้อยก็ stage สามแล้วพี่
เออ stage สามนั่นแหละใช้ได้เลย
ครับ
กิโลนะ
โอ้ไปโดนแล้ว
แปดโล
จะพี่
เช็คอินเช็คอิน
เช็คอินเช็คอินเช็คอิน
เราถึง มหาวิทยาลัยมหิดลกันแล้วนะครับตอนนี้
หมึกย่าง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 
ตอนนี้เราก็มาถึงไชน่าทาวน์เวสต์หนึ่งนะครับ ก็อยู่กิโลเมตรที่เก้านะครับ ไชน่าทาวน์ศาลายา วันนี้เราจะเอากี่โลครับ
ว่าจะไปให้ถึงครับพี่
ไปให้ถึงจากคุกเลย
ครับ
โอ้ถึงอยู่แล้วเพราะเราเคยวิ่ง ultra trail มาหลายรอบแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับก็วิ่งปกติเนี่ยแหละครับพี่
ultra trail ร้อย
ยังไม่เคยร้อยครับ
โอ้เหรอ
ครับได้แค่เจ็ดสิบเอง
โอ้สบายแต่ว่าน่าจะสบายนะเพราะว่าได้ความอึดมาแล้ว
ก็หวังว่าครับ
<laughs> พี่น้องอะไรครับ
อ่าต้นครับผม
น้องต้นนะครับได้ครับวันนี้เรารู้จักกันใหม่น้องต้น
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็หยุดพักจุดที่สองนะครับก็เป็น ปั๊มบางจากบรมราชชนนีกมยี่สิบสาม เดี๋ยวเว็บหนึ่งก็ขึ้นกระบวนต่อ เป็นไงบ้างครับพี่เท้าหายดียัง
ยังเลยครับ เดินอย่างเดียวเลยครับพี่ปุ๊
ไม่ได้ปวดอะไรใช่ไหมฮะ
มันยังมันผมใส่ล็อกไว้แล้วเดินอย่างเดียวไม่ได้วิ่งครับ
อ๋อใช้วิธีเดินยาว
เดินยาวเอาครับ
โอ้ก็โอเคนะแต่จะเดินได้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
ใช่ใช่ใช่แต่ผมกลับแค่นครปฐมนะครับพี่ปุ๊
นครปฐมเหรอครับ
ครับ
แล้วกลับเนี่ยกลับยังไง
ก็เดี๋ยวดูดูอาการก่อน อาจอาจจะไปโพธารามต่อ
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับนครปฐมมีหกคนมีผมหมอลี่หมอกกไอวี่
อ๋อ
เฮียศักดิ์
พอดีพอดีมันมีกลุ่มเพื่อนจากสายสองมาครับ
อ๋อครับครับ ทริปนี้จะขอวิ่ง เป็นฟูลมาราธอนนะครับ ก็จะจบ ที่ นครปฐม นี่คนตั้งใจยังไงมาจากมาจากอะไรนะครับมาจากจังหวัด
ยโสธรครับผม
ยโสธร รู้ข่าวที่ไหนครับ
อ๋ออยู่ในเพจออนต้าออนแมเวครับ
อ๋อแล้วตั้งใจมา มาอยู่แล้ว
อ๋อ ตั้งใจมาเพราะว่า อ่าปีที่แล้วฮะ ดี เอ็น เอฟ
ฮะปีที่แล้วมาด้วยครับ
ไม่ฮะ ดี เอ็น เอฟ ขอนแก่นอันต้าฮะ
อ๋อ ขอนแก่นอัลตร้าร้อยร้อยไมล์
ร้อยไมล์ผมวิ่งได้ อ่าใน chip time ร้อยยี่สิบสองจุดสี่
ครับ
ในนาฬิกาผมร้อยสามสิบสองกิโล
มัน มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คำนวณแล้วถ้าผมวิ่งจบ แต่ว่าผมอาจจะขับรถกลับบ้านไม่ได้นะ
โอ้ <laughs> ทำไมขาขาลากใช่ไหมหรือไง
ขาล่างผมมาคนเดียวครับไม่มี supporter
ก็ก็วิ่งก็วิ่งจบแล้วนอนก่อนเลยไง
ไม่มีเพื่อน อ๋อ ต้องต้องมีหน้าที่ที่บ้านต้องทำต่อ
อ๋อก็เลยประเมินแล้วว่าถ้าจบเนี่ยก็คงน่าจะไม่รอดไม่ไหว
ครับก็เอาแค่ ร้อยยี่สิบสองจุดสี่ใน chip time
เออเออ
นาฬิกาได้ร้อยสามสิบสองก็เพียงพอแล้วครับ มากมากกว่าร้อย
โอ้ เออ <laughs> กี่ชั่วโมงฮะตอนนั้น
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ
โอ้ถ้าต่ออีกนิดนึงก็สบายเลยเนาะ อ๋อหรือก็ไม่แน่อีก
ไม่แน่
เพราะว่า บางทีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะช่วงสิบยี่สิบกิโลสุดท้ายนี่นานมากกว่าจะจบ เพราะว่ามันขามันยกไม่ไหวแล้ว
ยกไม่ไหวครับไม่อยากฝืนครับก็คือ
เออเออ
เต็มที่ของผมมัน เลยร้อยผมก็ว่า
เกินขีด
พอใจแล้วครับ อย่างน้อยก็ถือว่าซ้อมโอ้ย ได้ ปีที่แล้วได้ร้อยสามสิบสองโลเนี่ยอ่า
เออแต่คราวนี้มาร้อยหกสิบจบแน่นอน
อ้าว มันไม่มีอะไรค้างคานะต้องร้อยหกสิบเท่านั้น
<laughs> น่าจะจบได้สบายอยู่แล้วล่ะเพราะว่า มันไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆสบายๆหลายคน
อ๋อใช่ครับ
แล้วไม่เครียดด้วยเนาะ
ไม่ไม่ไม่เครียด
มันไม่มีบังคับเวลา
ไม่มีชิปไทม์
คัตออฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สู้อยู่
ชิวไหวอยู่ครับชิวอยู่ชิวอยู่
สบาย จุดแวะที่สามนะครับครับผม ตอนนี้กมที่ยี่สิบนะครับเราก็จะแวะโหลดอาหารกันอีกครั้งหนึ่ง ครับอยู่ที่ปั๊ม พี ที หายไปไหนพี่บี
มันเป็นมันเป็นสไตล์ผม
หรือว่าใครขอ
วิ่งไปวิ่งมาเสื้อก็หายไปเองครับผม
โอ้โหนี่ของกินเพียบ
รอยัลดีหยิบได้เลยนะครับมีน้ำ
โอ้มีของหวานด้วย
มีน้ำมีข้าวต้มมัดมีเกลือแร่ กล้วย รอยัลดีดีจริงๆสุดยอด ถังขยะอยู่นี่นะครับ ระวังไอ้นี่
ผสมไว้ล่วงหน้าเนาะ
ครับ ของก็ดีครับพี่
ของเขาดีจริง
เอ๊ะเขาอ่านว่าอะไรนะครับพี่
ๆรอยัลดี
โอเค
ครับผม
เวฟสามมาแล้วครับเวฟสาม สวัสดีครับ เวฟสามไปแล้ว
ตอนนี้นักวิ่งเราก็แอบไปตากแอร์อยู่ในเซเว่นนะครับ
โอ้โห พี่หมอยืดเหยียดไม่งั้นไม่มีโอกาสได้นอนไม่งั้น
พี่หมอพี่หมอเอาเสือไหมครับ
โอกาสนอนนะไม่ตอนนี้ไม่ได้นะ เออนะ เห็นค่าของความปกติ ไม่งั้นเราสบายจนเราไม่รู้ค่าของความปกติที่เรามี
นี่ทางนี้เห็นแน่นอนเนี่ย
ป้าบอกว่าเฮ้ยมัน
เร็วเร็วเมื่อกี้เร็ว
เร็วเร็วครับพี่
ถ่ายรูปหมู่ไหม
ตอนนี้นักวิ่งก็ไปกันต่อนะครับ เรามาหยุดกันที่ ปั๊ม พี ที ที นะครับ ตอนนี้กิโลที่สามสิบสองแล้วนะครับ นักวิ่งก็เริ่มไปต่อกัน
ไปไปคิดถึงคิดถึง
ครับตอนนี้เราก็ วิ่งมาจนถึง กิโลเมตร ที่สามสิบหกนะครับ ก็มาถึงวัดพระประทวนเจดีย์วรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ก็ เป็น วัดพัฒนาตัวอย่าง เมื่อกี้เราก็ไปเก็บภาพมา เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ที่มีอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปี น้องเต้เราก็จะวิ่งให้ครบ หนึ่งร้อย ไมล์นะครับ ไม่ครบร้อยไมล์ก็จะไม่กลับไปกรุงเทพแน่นอน
จะพยายามครับ
<laughs> ส่วนน้องติ๊กก็มุ่งมั่นมากนะครับ ที่จะพิชิตร้อยไมล์ให้ได้ในในคราวนี้ เป็นกำลังใจให้นะครับ
เย้ สู้ๆครับ โอ้มาเป็นแผงเลยครับ สู้ครับ สู้ๆพี่ดอน อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยอยู่ครับ
<laughs>
หล่อเลยวันนี้
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ไปแวะกินตรงไหนตลาดชับป่าหวายอะเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ประมาณ เกือบสิบโลได้ หนาวไหมข้างใน หนาวไหม
อ่ะ
ผมว่าหนาว
แต่ร้อยสิบเออเต็มกราฟแล้ว
เท่าไหร่พี่
ร้อยสิบ
สุดยอด แล้ว แล้ว
ถ่ายพี่
ส่ง
วิ่งให้สนุก
วิ่งให้สนุก สุขทุกเส้นทาง
ทุกเส้นทางกับฟันรันอัลตร้า
กับฟันรันต้า
เย้ สำหรับทริปกรุงเทพสวนผึ้งก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ